สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็จะพามาดูใบผานขุดมันกันครับ ซึ่งผมก็ได้ใช้งานไปเรียบร้อย เรียบร้อยครับ โดนตอครับ นี่ครับ ขดเลยครับนี่ โดนตอครับ ขอผานที่ผมใช้นี่ก็เป็นของยี่ห้อ อ่า แมมมอสนะครับ แมมมอสครับ โดนคดนี่ผมบอกเลยว่าทนนะครับ ใบนี้ ยิ่งคุดมัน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 คมตลอดเลยนะครับนี่ นี่ใบใบตัวที่สองที่ผมไปซื้อมาใช้นะครับ ยิ่งคุดยิ่งคมครับนี่ครับ ไม่ต้องฝนเลยครับ ใบยี่ห้อแมมมอสนะครับ อันนี้มันโดนต่อเฉยๆครับ ไม่งั้น ไม่งั้นไม่ได้กินมันครับ เรื่องความคมนะครับ คมทุกด้านครับ นี่เลือดเลือดด้านนี้ยังไม่ได้ใช้ครับ นี่ด้านนี้ผมยังไม่ได้ใช้เลยนี่เดี๋ยวจะใส่ด้านนี้แหละครับ นี่ใช้ไปแล้ว อันนี้ใช้ไปแล้วครับ นี่ใช่จริงๆมันทำให้โดนตอตอไม้ใหญ่ๆนี่ไม่คดนะครับ อันนี้โดนตอใต้ดินครับ ถอนตอขึ้นมาเลยครับ ลูกน้องครับ ก็อีกตัวหนึ่งที่ผมใช้ก่อนหน้านี้จำไม่ได้ว่ายี่ห้ออะไรก็เป็นราคาถูกนะครับตัวแต่ถูกกว่าตัวนี้ครับ แล้วก็ไม่มีความคมนะครับ ไม่คมแล้วก็ใบหนา ใบหนาแล้วก็ซึกไปก็ไม่คมครับ ไม่ค่อยสู้ดินครับ ตู้อย่างเดียวเลยครับ ใช้แป๊บเดียวก็ทื่อแล้วครับ แทกไม่ค่อยเข้าครับ ตัวนี้แนะนำเลยนะครับนี่แมมมอสครับไปหาซื้อกันได้นะครับ นี่ครับรูปช้างครับแมมมอสรับประกันครับคมครับ ของผมนี่อยู่เขตนางรองน้องกีผมไปซื้ออยู่ร้านตีครับ ตีเจริญยนต์ที่เขาไอ้ร้านตาตีนะครับ ถ้าใครอยู่น้องกีนี่รู้แน่นอนครับเขตนี่สี่แยกไฟแดงน้องกีนี่ก่อนถึงครับ ถ้าวิ่งมาแต่นางรองนะครับ มีขายครับ คมครับ นี่ครับจะจะใช้ทางนี้จักทีนี่นี่ครับทางนี้กลับเดี๋ยวจะกลับใบอย่างนี้แหละครับไปหาซื้อกันเอานะครับ ถ้าใครอยู่แถวนี้หรือว่า อยู่ที่อื่นก็ได้ครับ ถ้ามียี่ห้อนี้ซื้อยี่ห้อนี้ใช่เลยครับ อันนี้ผมซื้อมาแต่ร้านที่เขาผลิตผานขุดหัวมันขายนะครับ ไปขอซื้อเข้ามา ไม่ได้ไปซื้อร้านอะไรนะครับนี่ คมครับ แทกเขาได้ใจครับ ของผมก็ผาน แต่งแล้วแต่งอีกครับ ผานรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกโบราณเลยครับ รุ่นโบราณนะครับ มันเป็น แต่ก่อนมันจะแทกตรงกลางเลยครับ แล้วก็เป็นสามงามนี้นะครับนี่สามงามนี้ เราก็มาดัดแปลงทำให้มันใส่ใบพานครับ ว่าผานตัวดีอะ สิบกว่าปีไม่ขาดนะครับ นี่เห็นอย่างงี้ นี่ครับดูอะ ต่อเจริญจุน รุ่นแรกครับต้องบอกว่ารุ่นแรกแท้ๆเลย รุ่นแบบริเริ่มครับต้นฉบับ หลังๆมาเขาก็พัฒนานะครับเขา เยื่องรักเรื่องอะไรให้เรียบร้อย แต่ก่อนนี่แทกตรงกลางครับมันไปซ้ายไปขวานี่ไปสาดซีเลยครับ นี่ก็ ดูครับประสบการณ์เยอะให้กันครับ เชื่อม ตัวต่อกระชากหลายครับ นี่ก็ต้องพานนี่เป็นพานแก้ไขนะครับผมมาแก้ไขเอาเองครับเพราะว่ามันไปใช้รุ่นเวอร์ชันปัจจุบันที่เขาทำมาแทกโอเคแล้วนะครับ โอเคถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ให้ด้วยนะครับของกอบลูกชาวนานี่ ว่าด้วยเรื่องผานขุดหัวมันครับ คมครับคมอันนี้ยังไม่ได้ใช้มันยังไม่ค่อยคมนะครับแต่ไอ้พวกที่ ด้านใช้งานไปแล้วครับ นี่ด้านไหนใช้ไปแล้วคมกว่านะครับ ต้องจับดูอีกทางนึง ถ้าถูไปนี่คมครับ อืม ฝีมือ ลูกน้องงัดต่อครับ ว่าแต่ ว่าแต่ตัวนี้จะขาดไปแล้วครับ ลำต่อจนใบบินขนาดนี้ เดี๋ยวผมจะกลับครับ นี่แหละเอาทางนี้คืนครับ นี่แหละเอาไอ้เฉิดเฉิดนี่แหละ งั้นขึ้นบนแล้วค่อยเอาคอนทุบเอาครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็คงขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับว่าด้วยเรื่องผาน ใบผานขุดหัวมันครับ ไปหากันเอาครับแมมมอส ผมว่าผ่านครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ